ไฮไลท์บันเทิงเวิร์คพอยท์ สวัสดีค่ะคุณผู้ดูพบกับไฮไลท์บันเทิงเวิร์คพอยท์วันนี้สีจะพาไปส่องไปบุกกองข่าวนะคะ ไปดูกันสิคะว่าเช้ามืดแบบนี้เนี่ยนะคะ ในยามที่ทุกคนหลับไหลแต่ทีมข่าวเขาตื่นกันแล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันเลยค่ะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ
อะอะไรคะ
ขอโทษนะคะคุณสองอันนี้คือแบบว่าขอเป็นหน้าที่กวางใส่เอี้ยมเองได้ไหมเดี๋ยวจะขอเขาพาไปบุกด้วยเออ
เอาทำไมคะ อ๋อ อันนี้ กวางใส่เอี้ยมเลยนะคะ
ใส่เอี้ยมเลยนะคะเนี่ยโอ้
อ๋อโอเคดีดำเปรี้ยเลยนะคะเอาถ้าอย่างนั้นก็ก็ถือว่าไม่แย่งหน้าที่กันแต่ขอพาไปดูด้วยได้ไหมอะ
เออ อ่า อ่าไปไปไปเดี๋ยวเราไปู
อยากให้ไปด เออเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูเดี๋ยวพากวางใส่เอี้ยมเข้าไปดูด้วยนะคะไปไปไปตามมาค่ะ
เออ ไปค่ะโอเค อ่าในขณะเดียวกันนะคะเราเข้ามาถึงในสตูดิโอข่าวเช้า เวิร์คพอยท์ กันแล้ว ข้างในของเราค่ะด้านหลังนั้นเป็นผู้ประกาศข่าวชายหนึ่งเดียวในวันนี้นะคะนั่นก็คือพี่แปะสุภาพชายเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศกันค่ะ
นะฮะนี่เป็นการเรียกว่าเผาหัวก่อน
ขอหัวก่อน
เรามันเครื่องดีเซลมันร้อนช้าเออใช่ไหมพอตีห้าปั๊บมันก็ได้ไปเลยเดี๋ยวสาวๆก็จะมา
ค่ะ อ่า
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยพูดนี่เขาโอ้โหนี่เขาตายยากมากเลยนะเนี่ยคุณเจมส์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 เนี่ยเนี่ยเนี่ย
แต่ละคน สวัสดีค่ะ
แต่งตั้งตำแหน่งให้เขา
แต่งไหมตำแหน่ง
อ่าตำแหน่งบก คิว ซี News
โอ้ คิว ซี คิวซี
คิว ซี ทุกอย่าง
คิว ซีทุกอย่าง
เออ
แม้กระทั่งปอยเส้นหน้าของ
พ่อคุณพ่อแล้ว
คิว ซี
ไม่ได้เลยนะ
ของคุณมาอีกคนหนึ่งแล้วค่ะ
คุณศรีประภาสองอะ
โอ้ย
สวัสดีค่ะคุณผู้ดูพบกับไฮไลท์บันเทิงเวิร์คพอยท์เออ
หลังจากที่เราได้พูดคุยกับผู้ประกาศข่าวตลาดข่าวไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูข่าวต่อไปนะคะเป็นข่าวเช้า เวิร์คพอยท์ ทีมผู้ประกาศของเรานะคะตอนนี้อยู่ในห้องแต่งตัว อุ๊ยมีมาแล้วหนึ่งท่านนะคะ นั่นใช่ มาแล้วนะคะมาก่อนคนแรกใดๆ นี่นะคะกำลังเตรียมตัวกันอยู่นะคะจะบอกเมื่อเช้าที่เห็นมานี่คือแบบว่ามาสดเลย
อ๋อเมื่อกี้เจอกวางตรงบันไดพี่ก็ตกกระจายเฮ้ยกวางมาทำอะไรได้ฉันยังแบบว่ายังสดมากอยู่เลย
พอแต่งหน้าแล้วเอ๊ะคุณหยงใช่ไหมเออ
ใช่อ๋อใช่ค่ะคนเดียวกันค่ะไก่งามเพราะขนคนงามเพราะช่างค่ะ
คนเดียวกันนะ ทีมผู้ประกาศข่าวเช้าเวิร์คพอยท์ของเรานะตอนนี้เรตติ้งหูยกำลังมาเลย
จ้ะ โอ้โหเรียกว่าได้รับความนิยมจากคุณผู้ชมต้องขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณคุณผู้ชมด้วยที่ให้ความรักความเอ็นดูข่าวเช้าเวิร์คพอยท์
เออ ค่ะเสียดายนะคะที่วันนี้เวลาหมดแล้วแต่ครั้งหน้านะคะเราจะพาคุณผู้ชมนั้นไปบุกเบื้องหลังการถ่ายทำรายการห้องข่าวบันเทิงทั้งเช้าและเที่ยงรวมไปถึงข่าวเที่ยงสดจากที่จริงด้วยรับรองว่าเมาส์กันสนุกอย่างแน่นอนและอย่าลืมนะคะติดตามรายการไฮไลท์บันเทิง เวิร์คพอยท์ กันได้ในสัปดาห์หน้าค่ะ